สวัสดี FC อแมนบางปูครับสวัสดีคนไทยที่ยังคง ใช้จมูกหายใจนะครับมาอยู่กับผจญภัยบ้านนอกเช่นเคยพี่น้อง แต่เอ้ยจุกนุยจัดเต็มระบบวันนี้นะครับผมมากับ พรานมุมนะครับนี่วันนี้มาเยือนบ้านพรานมุมนะครับผม
สวัสดีครับ
คลองยายสร้อย
โดนมดแดงแต่เช้าเลย
<laughs>
ไอ้โลละ400
โลละ400ด้วยครับ โอ้โห
ไอ้โลละ400
โลละ400ของแพงของแพง
ไม่น่าอยู่ทุกวันนี้โลละ400
ฮะ
ไม่น่าอยู่แล้ว
ประมาณ
700-800แล้วมั้ง
ยังอยู่400 แต่ว่าวันครั้งอาทิตย์ที่แล้วพี่เฉิมเห็นเขาเอาไปขาย3โล
ยังอยู่
3-4 โลขายไปถึงครึ่งชั่วโมงได้1,000 กว่าบาท
ใครไปสอย
<laughs> คนในยาวเนี่ย
แป๊บเดียวหมด
เจอแล้วนะครับรังหนึ่งทุกคน เดี๋ยวผ่านมุมแต่งตัวแป๊บนึง ต้องเสริมก่อนนี่
ไม่ใช่มัน
จักบาทนี่ มันเป็นผ้าเลย
ผ้าบับ
บอ
20 บาทมั้งเคยซื้อ20
น่าใช้ว่ะน่าซื้อมาใช้ ไม่ต้องใช้ผ้า
ไม่เรื่องลืมเอาหมวกมาจะเอาหมวกแบบท่านมานี่แหละ ลืม
ลืม
เจออันนี้ในกระเป๋าพอดี
แล้วหมวกนั่นอยู่ไหน
อยู่
โอ้โหนึกว่าอยู่แถวนี้โอเคลองเดี๋ยวไปดูหลังมิ้มกันนะครับ
อยู่ประจีน
โอเคครับ มาแล้วครับกระบอกลมควันเซลฟี่ยืดหยุ่นได้ครับ นี่พกติดกระเป๋าได้ด้วยนะกระเป๋าแค่นี้เองพี่น้องนี่มัน ยืดหดปุ๊บใช้เสร็จยึดเก็บมาในกระเป๋าโอ้โห นะสนอมเลยพี่น้องเดี๋ยว ให้ดูครับ แหวกแป๊บนึงพี่น้อง
ซอยกันแบกนะ
ห่างอยู่ไกลเลย
ใหญ่เกิน โอ้ย
โอเค โอ้มันทุลักทุเลเกินพี่น้องเลย มันจะมุดตรงไหนก็
เขาเยอะเกิน
เถาวัลย์เยอะเกินพี่น้องพยายามจะหามุมให้ เห็นว่าโอ้โห
เอา
ปิดตาครับ
ชัด ชัดสวยๆนิ่งๆ
โอ้โห แต่ แม่มันกินเยอะมากเลยนะพี่น้อง ไม่น่าจะมีแค่รังเดียวนะหาเจอแค่รังเดียวเลยครับ
เพราะว่าถิ่นนี้มัน ไอ้ดอกอะไรมายาลาบ
ดอกไม้ลาบครับ
เยอะมากเลย เดี๋ยว
ทั้งผึ้งโพรงทั้งผึ้งมิ้ม
ขอตัดก่อนนะครับ แล้วได้เอารังผึ้งรังนั้นมาไหมไม่ได้เอามา
กูลืมโอ้โห
ก็คงต้องเป็น คงต้องขออนุญาตเอารังนี้ไปไว้บ้านนะทั้งนั้น นัดลูกค้าไว้แล้ว เดี๋ยวจะพลาด
ลูกค้าจะมาเอาตอนไหนอ่ะ
ไม่ใช่ต้องเอาไปส่งเขาดิ
โอ้วันนี้ก็ได้
อ๋อ
ไม่ยากดูครับ โอ้โห
ปิดนะพี่น้องปิดไหม
ปิดดิ
นะ
น้ำหวานเต็มเลย
โอเคเขย่าแล้วนะ
โอเค ไป โอ้ทุรักทุเลจริงพี่น้องมา โอ้ยเชือกขนุย น้ำหวานเนี่ยสวยเลย
โอ้ยัง เจ็บแมวเล็กๆน่ารัก
โอ้ โหโอ้โหไซส์กำลังงามครับ ไปพี่น้อง โอเคทุกคนตอนนี้เราเจอมิม2รังนะครับจอดตะกี้นี้พี่น้องใช้เวลาหาไม่ถึง2นาทีครับ เจออยู่ต้นเกต น่าจะใช่ต้นเกตนะพี่น้องต้นเกต อยู่อย่างสูงเลย แล้วก็ข้างหลังผม ผ่านมุมนั่งกินนมอยู่ครับนู่นต้น ไม้ไผ่กอไม้ไผ่ครับอยู่ต่ำๆตีง่ายพี่น้อง รังใกล้เคียงกันสวยๆทั้งนั้นรังนี้ก็พอขึ้นได้อยู่ โอ้มันจริงพี่น้อง แต่ไอ้รังแรกตรงนั้นโอ้โหมิ้มเป็นร้อยตัวเป็นพันตัวพี่น้องหาเจอแค่รังเดียว งงมากเลยโอเคเดี๋ยว ขอเวลาเตรียมของสักครู่ครับแป๊บนึง
อากาศเช้า
บรรยากาศวันนี้ก็ดีเหลือเกินพี่น้องเดี๋ยวพันมุมเตรียมก่อนแป๊บนึง
เปิดหัวมาดีแล้ววันนี้
เจอปุ๊บแม่ใช้เวลาไม่ถึงนาทีไม่กี่นาทีเจอรังแรกแล้วปกติ
เจอแต่เช้า
แต่ระบบข้างก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะ
ต้อง 10 โมง
<laughs> 11 โมงนู่นนะ
11 โมงอันนี้9 โมงเจอไป3รัง
9 โมง เจอ3รังแล้วโอ้โห
เปิดหัวดี
แม่หมาจริงพี่น้องเอ้ย
เปิดไม้ใหม่
เปิดหมายใหม่
ไม่ไผ่น้ำหมดเลย
อ่ะโอเคพี่น้อง
ไผ่น้ำไหมเนี่ย
ไผ่น้ำ แต่ว่า
คิดว่าไม่ใช่ไผ่น้ำก็เลย
น้ำไม่เยอะ นี่พี่น้อง อยู่นี่
เอาไม่ยัง
เอาไม่ยากเอาไม่ยากโอ้ผมจะหามุม นี่ รังกำลังสวยพี่น้อง จริงมิมกอไผ่เนี่ยมันต้องแบบส่วนมากจะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ส่วนมาก
ส่วนมากนะครับ
ไม่ใช่ทุกรัง
ไม่ใช่ทุกรังครับโอ้น้ำมันปิตา
อะ
โ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้งามเถอะวะ นี่ถ้าเป็นรังใหญ่นี่โอ้
ไม่ค่อยถูกกับหนามไม้ไผ่เท่าไหร่
ว้า เมื่อวานล่อไป2 ชั่วโมงกว่า <laughs> ตัดรังเดียว โอเคครับถึงรังนะครับพี่น้องครับกำลังจะตัดครับ ควันขโมงนะครับ
ตัดจังไดละบัดนี้ตอนนี้ล้วงไปได้ไหม
ได้
โอ้
โอ้ลำบากนะพี่น้อง ให้ดูมุมกว้างครับนี่ครับ นี่ขนาด2 คนนะพี่น้องก็จะลำบากขนาดนี้ครับ มาแล้วครับ
เดี๋ยว จะเกี่ยวอะไรไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ้าวโอ้ น้ำหวานครับพี่น้องเดี๋ยวจะสลัดนะครับ
เอ๊ะ
สวัสดีแล้ววะ
เล็กแต่คุณภาพเนาะ รังเอาไหม เอาไปก่อนนะ
โอ้โหครับ นี่
อืม
<laughs> เออ อ่ะ สวยงาม
เดี๋ยวเราไปต้นนี้ก่อน
ไปรังนู้นต่อครับพี่น้อง
ต้นนู้นพานเหมาขึ้นมั้งเพราะว่า พานมุมเคลียร์ต้นนี้ไปแล้ว
ไม่ <laughs> มามุกเดิมมาอีกแล้วครับ ลำบากอีกแล้ว อยู่สูงสุดดีจะมีเถาวัลย์ครับไม่งั้นก็ทิ้งนะพี่น้อง โอ้
รังเป็นรูไม่รู้โดนอ๋อไม้
ไม้
ไผ่ขึ้น
บางรังมันก็โดนเหยี่ยวโฉบก็มีนะ โอเค
มองเห็นเหรอ
เห็น
ไหนอ่ะ
ไหม
โอ้โหพี่น้องไม่ใช่เล็กนะครับ
รังใหญ่ไหม
ใหญ่สิ
เฮ้ยมันเป็นรูด้วยนะนั่นน่ะ
ฮะ
สังเกตมันเป็นรูไหม แล้วตากูไม่ดีวะเป็นรูดิ
เป็นรู เฮ้ยเป็นรูปหัวใจย้อยลงมาเลย
เออเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวพานเหมาลงมาก่อนเดี๋ยวเราลังนี้วางไว้ก่อน
อ๋อ ซูมมาได้ย้อนสอนย้อนแสงโอเค
ไป
ยกเลิกภารกิจด่วนพี่น้อง โอ้โหโดนมดครับ ไม่ใช่มดแดงมดดำครับเต็มเลย เป็นล้านๆตัวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหเสีย
สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวเสียดายครับ ไปหาใหม่ครับพี่น้อง เซ็งเลย โอ้โหอยู่เต็มหน้าผมเลย โอ้ลมแรงพี่น้องรังที่4มาแล้วครับผม ขี่มาบอกอย่างไกล10 กว่าโล เจออยู่ข้างทางครับโอ้ดูพี่น้องดูไม้
ไฟไหม้หมดแล้ว
ไฟไหม้หมดแล้วพี่น้องแต่มิ้มยังอยู่เฮ้ยดูคอยดูครับ
ตอนแรก นึกว่ารังล้าง
เออ
นึกว่าโดน ไฟเผาเนาะ
นึกว่าล้างๆแล้วรถไฟเผาครับนี่กลับมาดูครับ
วนกลับมาดู อยู่เฉยเลย
โอ้โหอยู่เฉยเลยนะให้ดูครับ นี่พี่น้อง มัน ก็เผาอ้อยนะพี่น้องดู ป่าอ้อยก็เผาแล้วมันก็ข้างทางมันก็โดนไปด้วยครับ
แต่มัน
มันไม่หนีเรามาดูกันว่าน้ำหวานจะมีไหม มาแล้วลูกจ้าฮะ อ่ะไปกัน เดี๋ยวพามุมจัดการนะครับใกล้ๆมึงเลย โอเค น้ำหวานมีไหมที่เพิ่งสร้างไหม ฮะ
มีหัวอยู่
มันเหมือนมันแฟบๆเนาะ เฮ้ยน้ำหวานมีเว้ยทุกคน เอาปิดตาเฉยเกือบปิดตาแล้วพี่น้อง เออสนอมเลยอะไรโอ้สวยว่ะ โอ้ยโล่งๆนี้ไม่มีใครมองเห็นเลย
น่าจะเขาไม่ได้หาหรือเปล่า
เออไม่มันก็น่าจะมีพรานบ้างนะ พราน
อ้าว
อ้าว จุไฟหล่นครับ
แต่ไม่เป็นไร
โอ้ดูควันพี่น้อง
โอ้โดนไฟไหม้แต่ว่าเขาบินหนีออกแล้วอะ รังโดนไฟไหม้นะ
นะ แต่เขาไม่หนีเนาะ สู้ชีวิตจริงๆครับพี่น้อง เอามาย้ายรังให้ ใจเย็นครับใจเย็น ตัดแล้ว <laughs> กิ่งตายเป็นอย่างนี้นะมันตัดยากพี่น้อง ถ้ากิ่งสดมันจะนิ่มกว่านะ กิ่งตายมันจะแข็งแล้วก็เหนียวครับ แม่บิน
อื้อหือ
หัวน้ำยังมีอยู่นะพี่น้องแต่ว่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็สวยอ่ะถือว่าจัด สวยจัดนะพี่น้อง มาละ เข้าปาก
เนี่ย
โอ้
คาบโดนไฟ
โดนไฟพี่น้อง
มีตัวตายไปบ้างแล้วนะ
โอ้ โดนไฟคอกเลยนี่หว่าพี่น้อง มีตัวตายด้วยครับ เกาะมิ้มตาย เกาะรังตายเลยพี่น้อง เนี่ยมิ้มเขาจะต่างจากผึ้งหลวงผึ้งหลวงคือเขาจะบินหนีด้วยนะ มิ้มนี่คือเขาจะเกาะอยู่กับรัง โอ้โหทำรังใหม่ โอ้น้ำ โอเคน้องหารังใหม่ครับ ไป ถือว่าสวยจัดใช้ได้
น้ำ อย่างนั้นเจอรังหนึ่ง
โอเคพี่น้องเจอรังที่4ครับ รังนี้รังบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่พุ่มนี้ครับ
รอลุ้นหัวน้ำหวาน
นี่พี่น้องโอ้ ผมก็โอ้มองไม่เห็นนะพี่น้องแสงมันจ้าเอาหน่อยเดี๋ยว ให้พานมุมเปิดช่องครับ โอเคครับ กำลังจุดควันเนี่ยดูไม้เซลฟี่เขามันยืดได้มันหดได้ครับ ช่วงนี้ช่วงขาหด ช่วงหดตัวครับ มันสนอมากเลยพี่น้องอันนี้ยังหดไม่สุดนะครับ ครับยืดมาไหนยืดมาแล้วพี่น้อง โอ้โห แล้วดูควันครับ ดูควัน ยืดไปแล้วครับ อันนี้คือมิ้มไม่ต่อยแน่นอนเพราะว่า ควันเยอะพี่น้อง แต่ก็ไม่แน่นะแถวบ้านผมดู แถวนี้มิ้มดูครับเฮ้ยน้ำหวานเป็นไง เหมือนจะ work ว่ะทุกคน เหมือนจะสนอมครับโอเคเดี๋ยว รอแป๊บนึงพี่น้องตัดเปิดทางแป๊บนึง โอ้หัวน้ำครับพี่น้อง พานมุมกำลังมุดอยู่ครับ โอ้รังแก่จะถอดหมดแล้วนี่ น้องกำลังจะโอ้อีกแป๊บนึงก็ จะย้ายรังแล้วนี่ ดีมาเจอก่อนครับไม่งั้นเสียดายแย่เลย หัวน้ำปิดตาด้วยครับ โอ้โห <laughs> ควันขนาดนี้ ไม่ต้องสืบครับ
จะหักเอ้า
เฮ้ยระวังหัวน้ำนะ มาแล้วครับ โอเคครับโอ้ย อุ้ยหัวน้ำขาด
รังน่าจะเอาไว้ให้เขา
หัวน้ำขาดนิดนึง
ทำนิดนึงเพราะว่ามันมิดเลยไง
อ๋อติดคอน อู้หัวน้ำพี่น้อง อู้
คุณภาพคุณภาพ
โอ้โหดูครับ ครับแก้วจริงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวรางมัดไว้ให้เขาคืนเนาะ
โอ้โหสุดยอดครับสวยครับ
ในนางพญา
ไหน <laughs> ตัวผู้
ตัวผู้เหรอ
เออ
นางพญาใหญ่กว่านี้
ตัวนางพญาเป็นแบบมิ้มนี่แหละแต่ตัวยาว
อ๋อมา
โอเคครับ
เวลา
โอ้สวยจริงพี่น้องเอ้ยดูน้ำหวานเต็มเอียดเลย
ไป
โอเคครับ ไปเดี๋ยวไปหาต่อพี่น้องเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาเราต้องรีบทำเวลาครับ เต็มระบบจะได้เจอหลายๆรัง ไปลุย โอ้รังที่4ครับพี่น้อง
มีไหมของน้ำหวาน
นี่
ไม่มี มีไหมไปดูฝั่งนู้น
ฮะ
มองไม่ออก
มีสิมันต้องมีอยู่แล้ว ยี่ เป่ายังไงลมถึงนั่นแหละ
เราก็ยืดอย่างนี้
อ่ะโอเค โอ้มันจะล้มพี่น้อง
โอ้มีติดตาอยู่ติดตาอยู่
อ้าวแจ๋วครับพี่น้อง
ตาอยู่
โอ้แล้วดูกิ่ง
ตัดฝั่งนู้น
โอเคน้องเดี๋ยวขอไปตัดกิ่งแป๊บนึง มาดูครับว่าหัวน้ำหวานจะขนาดไหน สักครู่ครับ
อ้าว มันบันทึกใหม่เลยนะ พาเมาเข้าไปตัดครับในรังอยู่ไหนเนาะมองไม่เห็น โอ้ทุลักทุเลนิดนึงครับเอามา ทางนี้
ออกครับ
<laughs> พันเมาโดนโจมตีไม่ใช่ผึ้งนะไม่ใช่มิ้มนะ
มดแดง
มดแดง
โอ้ดูเต็มตัวเลย
ตามเสื้อแล้วโอ้โห
โอ้โห บุกรังมดแดงครับพี่น้อง
แขนเสื้อแขนเสื้อ
ดู
แขนเสื้ออะไรอ๋อไม่ใช่
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว
กัดผมกันเนี่ย โอเคให้ท่านผู้ชมดูครับ โอ้รังเล็กครับแต่ว่าหัวน้ำหวานเนี่ยนะ
เออทำเฉพาะหัวน้ำหวานอย่างเดียวเลย แล้วทำไมรังทำแบบนี้ฮะ
โอ้โหไหนทรงรังแปลกๆนะ
เขา เออแปลกมากเลยเขาไม่ทำย้อยลงมาเว้ย
แต่ว่าหัวน้ำหวานดีนะ
ดีเดี๋ยว
สลับใส่
ดูดิ
นะลองตั้งตรงให้ดูทรง
ดู
<laughs> ตั้งตรงๆ ตั้งขึ้น นี่ไปทางหันไปทาง นี่ดูรัง
ดูรัง
ทรงรังแปลกๆนะ
แปลกๆเออ
แต่หัวน้ำหวานดีมากเลย ไปเรารีบออกจากจุดนี้ เพราะว่า มดแดงเยอะเหลือเกิน
มันรังอ่อนนี่มันกินได้โอเคมันกัดตูด
ไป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 
โอเคทุกคน ฝ่าดงมดแดงมาแล้วโอ้โหกัดทั้งตัว ทั้งหัวทั้งใจโอ้โห น้ำหวานนี่ยังดีเลยพี่น้องเต็มถึงข้างล่างเลยครับ
แต่ทรงรังแปลกๆเนาะ
ทรงรังมันแปลกๆพี่น้อง
อย่างที่เคยบอกโอเคเดี๋ยวเอาแพ็คก่อนเดี๋ยวตามไปเรื่อย
โอเค ไป
ไกลเที่ย
โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้เจองานยากอีกงานนึงนะครับอยู่บนกอไผ่พี่น้อง รังที่5ปาไปครึ่งวัน <laughs> ได้5รัง โอ้ได้การครับ อยู่สูงเลยพี่น้องอยู่สูงเกือบปลายยอดเลย เดี๋ยว โคตรหล่อจะปีนให้ดูครับ เขาปีนแบบไหน โคตรหล่อ โอเคน้องเดี๋ยว เป็นชุดก่อนไป
พานเมาขึ้นไปจัดการครับ โอ้เห็นดำๆไหมผู้ชม นั่นแหละครับ มัน สูงเกินไป นั่นนะครับโอ้โหเห็นดำๆไหม ย้อนแสงอีก แล้ว จะลำบากนิดนึงครับ
โอ้ไม่ได้เลย
ฮะ
โคตรลำบาก
<laughs>
โคตรลำบากเลย
เจอแต่งานหินครับวันนี้ โอ้แต่รังใหญ่ครับน่าจะคุ้มอยู่ โอ้ยขาวสักลาก ขาวจัวครับ แต่ว่ามันลำบากตรงมันไม่มีกิ่งนี่แหละครับ ไม่มีกิ่งเหยียบนะ ขาวไหม
ขาว ก็ดูขาว
อ้าว เหยียบหลังตีนน่ะหลังตีนมีกิ่งอยู่ นั่นแหละ ไปอีก ขานี่ก็เหยียบอีกกิ่งนี้ ในกิ่งตรงหัวเข่าอ่ะ ถึงยังอ่ะ เอ้ย บอกแล้วให้ลนให้ไม่เชื่ออีก แขวนไว้ก่อนมีดอ่ะ อ๋อมีทูบอยู่เหรอ
นี่ ไปไทยนี่เลย
อ๋อ เอาครับ จะได้ไหม อ๋อตอนนี้ โอ้แค่นั้นก็อยู่แล้ว
เอออย่า
อะไร
ไกลจะหล่น
ตัดปลายก่อน จับปลายตัดนุ่มกันเลยก็ได้แล้วแต่ ตัดปลายยาวหน่อยจะได้ยื่นได้เอา
มือไม่ถึงครับ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยกับงานหลังครับ
เอาทิ้งมีดมาเลย นี่ครับความลำบากของพรานครับ <laughs> กางเกงก็เป้าแตกอีก โอ้พี่น้อง กว่าจะได้แต่ละรังนะครับ ลำบากจริงเนาะ ไม่ใช่งานง่ายๆหมูๆนะ เดี๋ยวขอ หยุดก่อนนะ
เอาครับลงมาแล้วครับ เป็นไงเหนื่อยไหม
เท่าแขน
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 โอ้ดูเหงื่อแตกเลยครับ
เท่าแขน จริงหนัก
ผ่านมือเหงื่อแตกแล้วโอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้ดูหัวเลย
โอ้
ไหนลอง ยกไปเทียบกันหน้าดูสิ เย้ให้ดูหัวน้ำหวานไหม โอ้ พี่น้องโอ้ โอ้ โอ้โอ้ตะคริวกินขา ตะคริวกินขา โอเคพี่น้องตะคริวกินขาโอ้ โหใหญ่เท่าแขนเลย โอ้โหสุดยอดครับ โอเคพี่น้อง ไปเดี๋ยวแพ็คเลยครับ สุดยอดครับ
คุ้มไหม
คุ้มครับ
โอ้คุ้มค่าเหนื่อยผมเลยครับวันนี้
โอเคพี่น้องตอนนี้เจออีกหนึ่งรังครับบนกอไผ่อีกแล้วพี่น้อง นู่น ดำๆเดี๋ยวงานนี้ก็
ห่างกันกี่เมตร
ห่างกันประมาณ50 เมตรนะ
คนละฟากคลอง
คนละฟากคลองครับพี่น้องแต่ว่าความสูงไล่เลี่ยกัน แต่ทางนี้น่าจะขึ้นง่ายกว่า แต่ก็เหนื่อยเหมือนเดิมพี่น้องกอไผ่ไว้ใจเมาโอเคเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับไป
เดี๋ยวพานมุม พานเหมาขึ้นไปอีกแล้วครับ หมานแต่กอไผ่ <laughs> ช่วงนี้ อ๋อแต่ยังไม่สูงเท่า กิ่งเมื่อกี้ครับแต่เมื่อกี้คุ้มมากลังเบลอเลยพี่น้อง
ใหญ่เกิน ยอดเลยตื่นเต้นมากใหญ่
คุ้มอยู่ครับ คุ้มค่าเหนื่อยอยู่เนาะ
อู้
แต่ดากครับ
อยากให้บัญญัติมาเห็นข้างบน
ไม่เป็นไรครับ เอานั้นลงหน่อยควันมันจะได้โดนรังมันนะ
สักครู่ เปิดพื้นที่ตอนเอารังออกก่อน
โอ้ ยอดครับ ลมก็ดีเหลือเกินข้างบน
จะไปไงต่อวะเนี่ย
ย้อนแสงตลอดครับวันนี้
โทรศัพท์มันเก่าแล้วมัน แต่ก่อนไม่เป็นนะ มันแสงก็อันนี้นี่พอเก่าแล้วมัน มีแสงเข้ามาด้วยอ่ะ
ระวังระวังระวังอันนั้นมันกิ่งเล็กอันนั้นกิ่งมันเล็ก
นี่ใคร
ไม้ฝั่งนู้นนู่นน่ะตรงใต้เนี่ยก็กิ่งยาวอยู่
โอ้โหกิ่งขาดนะครับ
ใต้ไม้เซลฟี่อ่ะ มันเหยียบได้อยู่
เดี๋ยว
ไปครอบมีท่าไหน ไม้เซลฟี่ร่วงเงี้ย
ปัญหาตอนนี้คือไม้แทงด่างครับ
นั่นเดี๋ยวหล่นใส่ตัวเอง
นี่
เซลฟี่เอาลงต่ำอีกลงก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวทีละอย่าง
แทบจะนอนบน <laughs> ต้นไผ่แล้วพันเมา
ไอ้จี <laughs> มันแทงตูดอ่ะ
ต้องดีดตัวขึ้นไป
เสร็จแล้ว
โอ้โหเอา โอ้โอ้โอ้ เอาได้ทียัง
ยัง
ทุลักทุเล ไม่เคยหมูสักงาน
โอ้
เอาครับ เอ็นไปเอ็น <laughs> ไม่รู้รังมิ้มจะเหลือชิ้นดีหรือเปล่า <laughs> ขาดแล้วครับรังขาดแล้ว
อ้าวหัวหวานขาด
โอ้โหหัวน้ำหวาน สุดครับท่านผู้ชม โดนรองเท้าหัวน้ำหวานอะ เมา
เอา มุมนี่เด้อ
เออ
โอ้ยโย
เอามาเลยปล่อยมาเลย ลงมาก่อนอีกขั้นหนึ่ง ไปเดี๋ยวป่านนี้มันแทงหลัง
ผมต่อยแล้วครับ
เอา เดี๋ยวไม้มันจะแทงหลัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันหยุด
มา ลงมาแล้วครับ เหนื่อยเช่นเคย
มาแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ยหัวน้ำหวานครับพี่น้อง
แน่นเอียดเต็มปิดตา
ถือว่าสมบูรณ์อยู่ได้ขนาดนี้ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห
ดูน้ำหวานนะ
อือหือ
แต่
มันควบคุมยากจริงพี่น้อง โอ้
เข้าใจครับต้องเข้าใจด้วยครับ
โอ้โห
อ้าว
<laughs> หางขาดนะครับพี่น้อง
แล้วก็แพ็ค
โอเค
เข้าสกินนะครับ
ไป รอแพ็คก่อนครับพี่น้อง เหนื่อย